คู่มือการใช้งานแพลตฟอร์ม TOI National Grader สำหรับผู้ดูแลศูนย์อบรมระบบ Grader ขั้นตอนแรกให้ผู้ดูแลศูนย์เข้ามายังเว็บ toi coding dot informatics dot bu dot ac dot th slash home และเลือกที่เมนูผู้ดูแลศูนย์ทางด้านขวาบน หลังจากนั้นให้ผู้ดูแลศูนย์ทำการล็อกอินด้วย Username และ Password ของผู้ดูแลศูนย์เอง บทบาทหน้าที่ของผู้ดูแลศูนย์สอบ จะมีดังนี้ หนึ่ง ตั้งค่าการสอบในแต่ละครั้ง สอง บริหารจัดการโจทย์สำหรับสอบ สาม บริหารจัดการบัญชีผู้ใช้สำหรับเข้าสอบ สี่ ตรวจสอบการทำงานของระบบ ในที่นี้เราจะเข้าสู่ข้อที่ หนึ่ง การตั้งค่าการสอบในแต่ละครั้ง เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้วจะแสดงหน้า Overview ดังนี้ ในการสอบผู้ดูแลศูนย์จะต้องกำหนดและตั้งค่า ที่จะใช้สำหรับการสอบ โดยไปที่เมนู Contest และเลือกศูนย์ที่ตนเองเป็นผู้ดูแล ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ ในตัวอย่างการนำเสนอนี้ ขอนำเสนอเป็นศูนย์ Sandbox ในการตั้งค่าการสอบหรือ Contest Configuration จะมีการ config ดังนี้ Name หรือชื่อ Allow Programming Language หรือภาษาที่ใช้ในการสอบ และวันเวลาที่ใช้ในการเริ่มการสอบและสิ้นสุดการสอบ เมื่อผู้ดูแลศูนย์ทำการตั้งค่าการสอบ หรือ Contest Configuration เสร็จแล้ว ให้ทำการกดอัปเดต เพื่อยืนยันการ Configuration สอง การบริหารจัดการโจทย์สำหรับการสอบ การจัดการสอบในแต่ละครั้งนั้น ผู้ดูแลศูนย์จะต้องทำการสร้างโจทย์ที่จะใช้ในการสอบ และกำหนดให้โจทย์ข้อใด ๆ ถูกใช้งานบ้าง เพื่อให้ผู้เข้าสอบสามารถมองเห็นและทำโจทย์เหล่านั้นได้ โดยมีวิธีการจัดการบริหารโจทย์สำหรับการสอบดังนี้ การเพิ่มโจทย์เมื่อเข้าสู่ระบบในฐานะผู้ดูแลระบบแล้ว ให้ไปที่เมนู Tasks แล้วกด Create New Task และใส่ชื่อข้อสอบที่ท่านต้องการ หลังจากนั้นกด Submit หลังจาก Create Task เสร็จสิ้น ให้ผู้ดูแลศูนย์ตั้งค่า Task ของผู้ดูแลศูนย์ตามโจทย์หรือข้อสอบของผู้ดูแลศูนย์ หลังจากนั้นกดอัปเดต การลบโจทย์ ให้ผู้ดูแลระบบไปที่เมนู Task และเลือกชื่อโจทย์ที่ต้องการลบ หลังจากนั้นกดปุ่ม Remove การเพิ่มโจทย์ไปยังศูนย์สอบ ให้ผู้ดูแลระบบเลือกเมนู Contest ทางด้านซ้าย หลังจากนั้นเลือกศูนย์สอบที่ผู้ดูแลระบบดูแลอยู่ แล้วไปยังเมนู Task ทางด้านซ้าย จะปรากฏหน้า Task List ให้เลือก Drop Down Box Add a New Task แล้วกดเมนู Add Task เท่านี้โจทย์จะเข้าไปในศูนย์เพื่อให้ผู้เข้าสอบสามารถมองเห็นและทำโจทย์เหล่านั้นได้ ข้อควรระวัง หากโจทย์ข้อใดเลือกเข้ามาในศูนย์แล้ว ศูนย์อื่นๆจะไม่สามารถเลือกโจทย์ข้อนั้นๆได้ สาม การบริหารจัดการบัญชีผู้ใช้สำหรับผู้เข้าสอบ นอกจากการตั้งค่าศูนย์สอบและการจัดการเรื่องโจทย์ที่จะใช้ในการสอบแล้วนั้น ผู้ดูแลจะต้องจัดการบัญชีผู้ใช้สำหรับผู้เข้าสอบในการจัดการสอบในแต่ละครั้งด้วย โดยบัญชีผู้ใช้จะจำแนกออกเป็นบัญชีที่มีอยู่ในระบบ ไม่มีสิทธิ์ใดๆในการเข้าสอบ และบัญชีผู้ใช้ที่มีอยู่ในระบบ และมีสิทธิ์ในการเข้าสอบศูนย์ใดศูนย์หนึ่ง หรือมีสิทธิ์เข้าสอบหลายศูนย์ ชื่อบัญชีเดียวกันอาจมีแต่รหัสผ่านที่แตกต่างกันไปในแต่ละศูนย์ รายละเอียดการบริหารจัดการจะมีดังนี้ การเพิ่มบัญชี เมื่อเข้าสู่ระบบในฐานะผู้ดูแลระบบแล้วนั้น ให้เลือกมายังเมนู User แล้วเลือก Create New User จะปรากฏหน้า New User ให้ดำเนินการกรอกข้อมูล โดยมีรายละเอียดดังนี้ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จสิ้น ให้กดปุ่ม Submit เพื่อบันทึกข้อมูลผู้ใช้เข้าระบบ การลบบัญชีนั้น ให้กลับมายังเมนู User หลังจากนั้นทำการเลือก User ที่ต้องการลบ หลังจากนั้นกดปุ่ม Remove เพื่อลบข้อมูลบัญชีออกจากระบบ ต่อมาการตั้งค่าบัญชีให้มีสิทธิการสอบภายในศูนย์ เมื่อเข้าสู่ระบบในฐานะผู้ดูแลระบบแล้วนั้น ให้มายังเมนู Contest แล้วเลือกศูนย์สอบที่ผู้ดูแลระบบเป็นผู้ดูแลอยู่ หลังจากนั้นให้มายังเมนู Users ทางด้านซ้าย จะปรากฏ User List ให้เลือกบัญชี Drop Down Box Add a New User แล้วกดเมนู Add User เพื่อเพิ่มบัญชีผู้ใช้เข้าไปในศูนย์ บัญชีผู้ใช้จะปรากฏหน้า User List ของศูนย์ จะเป็นบัญชีที่มีสิทธิ์ในการเข้าสอบในศูนย์นั้นๆ หากไม่ต้องการให้บัญชีผู้ใช้ใดมีสิทธิ์เข้าสอบ ให้ทำการลบบัญชีออกจากศูนย์ โดยกดไปยังปุ่ม Remove from Contest สี่ ตรวจสอบการทำงานของระบบ ผู้ดูแลระบบหรือผู้ดูแลศูนย์ สามารถตรวจสอบการทำงานของระบบได้ดังนี้ หนึ่ง Ranking Ranking คือหน้าเว็บแสดงผลการสอบของผู้ใช้ทั้งหมดในแต่ละศูนย์ โดยเมื่อเข้าสู่ระบบในฐานะผู้ดูแลระบบแล้วนั้น ให้มายังเมนู Contest จะปรากฏหน้า Contest List ให้เลือกศูนย์ที่ต้องการตรวจสอบผลการแข่งขัน ในที่นี้ขอเลือกเป็นศูนย์ Sandbox หลังจากนั้นไปยังเมนู Ranking ทางด้านซ้าย จะปรากฏหน้า Ranking โดยจะแสดงผลการสอบแข่งขันของผู้ใช้ทั้งหมดในศูนย์ โดยสามารถดาวน์โหลดไฟล์ ซี เอส วี หรือ Text ก็ได้ ต่อมาการตรวจสอบสถานะต่างๆ จะสามารถทำได้โดยกดที่เมนู Submissions หากผู้ดูแลระบบต้องการตรวจคำตอบอีกครั้ง ให้กดที่ C button โดยจะมีข้อความขึ้นมาว่า Compilation เพื่อตรวจข้อสอบอีกครั้งหนึ่ง ในหน้านี้จะแสดง status ต่างๆ อาทิเช่น Submission Status คือหน้าเว็บแสดงสถานะการส่งข้อมูลของผู้เข้าสอบ เข้ามาในระบบเพื่อวัดผลการให้คะแนน Queue Status คือหน้าเว็บแสดงสถานะจำนวนการส่งข้อมูลของผู้เข้าสอบการแข่งขัน ที่กำลังรอการวัดผลและการให้คะแนนณเวลานั้นๆ Worker Status คือหน้าเว็บแสดงสถานะของเครื่องที่ใช้ในการวัดผลและการให้คะแนน การประกาศและตอบคำถาม เมื่อเข้าสู่ระบบในฐานะผู้ดูแลระบบแล้วนั้น ให้มายังที่เมนู Contest และเลือกศูนย์ที่ผู้ดูแลระบบเป็นผู้ดูแลอยู่ และเลือกที่เมนู Announcement เพื่อประกาศ โดยจะมีหัวข้อและข้อความต่างๆ ที่ผู้ดูแลระบบต้องการประกาศในศูนย์สอบของตัวเอง Questions หน้านี้จะแสดงคำถามหรือข้อสงสัยจากผู้เข้าสอบ ที่ต้องการถามมายังผู้ดูแลระบบ ผู้ดูแลระบบสามารถตอบคำถามหรือข้อสงสัยผ่านหน้านี้ได้ทันที Resource Usage Resource Usage นั้น คือหน้าเว็บแสดงผลการทำงานของเครื่องแม่ข่ายที่ให้บริการในขณะนั้นๆ ว่ามีการใช้ทรัพยากรไปมากน้อยเพียงใด อาทิเช่น ซี พี ยู RAM Swap Disk System Load User Load โดยเมื่อเข้าสู่ระบบในฐานะผู้ดูแลระบบแล้วนั้น ให้มายังเมนู Contest แล้วเลือกศูนย์สอบที่ผู้ดูแลระบบต้องการ หลังจากนั้นไปยังเมนู Resource Usage ทางด้านซ้าย จะปรากฏ Resource Usage ขึ้นมาให้ทำการเลือก เมื่อทำการเลือกเสร็จแล้วนั้น จะแสดงผลการทำงานของเครื่องแม่ข่ายที่ให้บริการในขณะนั้นๆ ว่ามีการใช้ทรัพยากรไปมากน้อยเพียงใด